สวัสดีครับ พบกับนานาเกษตรอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ครับนานาเกษตรจะพามาชม นี่เลยครับซุ้มเสาวรสนะครับผม เสาวรสผมปลูกได้ประมาณนัก6 เดือนถึง7 เดือนแล้วนะครับ เป็นเสาวรสพันธุ์บราซิลนะครับผม เสาวรสบราซิลพันธุ์นี้เนี่ยผมก็ได้รับเมล็ดพันธุ์จาก บราซิลนะครับนำเข้าจากบราซิลนะครับผมเป็นเมล็ดนะฮะเป็นเมล็ดแล้วก็มาเพาะ เองปลูกเองนะฮะปลูกก็ประมาณ20 กว่าต้นนะครับ20 กว่าต้น ผลมันเป็นแบบไหนนะผลมันติดไปแล้วลูกนึงอะแต่มันติดไม่ค่อยเยอะฮะเพราะว่าเป็นดอกชุดแรก อันนี้น่าจะเป็นชุดที่2นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม ชิงติดผมนับได้ติดประมาณ 5-6 ลูกอะ อันนี้คือ โคตรใหญ่เลย นะครับผมผลของเสาวรสบราซิลนะฮะเมื่อสุกแล้วจะเป็นสีเหลืองนะครับผมสีเหลืองอันนี้ขนาดยังไม่สุกนะลูกใหญ่มากเลยใหญ่กว่ากำปั้นอีกนะครับ เม็ดชุดแรกผลสุกชุดแรกผมก็ชิมแล้วแหละ นะครับผมก็ รสเปรี้ยวครับเปรี้ยวนำนะครับเปรี้ยวนำเลยไม่หวานไม่หอมนะครับเอ้ยไม่หวานนะไม่ติดหวานเลยเปรี้ยวครับผม เปรี้ยวนำแต่ด้วยความที่เขาเป็น ผลเขาโตนะฮะผลเขาโตแล้วก็เนื้อเยอะนะฮะเปรี้ยวก็จริงแต่มันหอมมากเลยนะ หอมแบบ หอมมากๆผมว่าน่าจะ เอาไปทำนั่นได้นะ เอาไปทำน้ำเสาวรสได้นะครับ น้ำเสาวรสได้ก็ เป็นพืชที่ ผมคิดว่านะเป็นพืชที่ปลูกเพื่อ เศรษฐกิจ ได้ดีชนิดหนึ่งครับคือเอาไปทำน้ำเสาวรสเพราะว่าผลเขาใหญ่มากนะครับผมสีเหลืองนะครับผลสีเหลืองใหญ่มากเนื้อก็เยอะนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูลูกที่มันเพิ่งติดใหม่ๆนะครับผม ก็ ยังติดไม่ค่อยเยอะครับชุดแรกก็ ยังติดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะก็รออีกสักหน่อยนะครับผม ตัวนี้แหละตัวนี้นะครับที่ผม เพาะพันธุ์พื้นบ้านไว้นะเพาะต้นตอไว้จะเอายอดพวกนี้ไปเสียบแต่ต้องให้เขาติดผลที่ดกก่อนนะครับก็คือ ชุดที่3น่าจะดกแล้วนะครับ ผมชุดที่3ก็น่าจะดกแล้ว นะครับผมเสาวรสพันธุ์บราซิลนะครับ ไม่ใช่พันธุ์บราซิลหรอกมันมาจากประเทศบราซิลผมก็เลยเรียกว่าเสาวรสบราซิลเพราะว่าเสาวรสบราซิลเนี่ยมันมีหลายพันธุ์มากนะผมแต่ตัวนี้เนี่ยจะผลโต นะฮะผลโต เนื้อเยอะรสชาติเปรี้ยวนำสามารถเอาไปทำน้ำเสาวรสได้นะครับก็ ผมว่าเป็นที่ต้องการเลยแหละก็คือเสาวรสเนี่ยประมาณลูกหนึ่ง2 ลูก จะได้เนื้อเท่ากับเสาวรส พันธุ์ที่ปกติพันธุ์ที่อยู่ในไทยนะ ก็ประมาณสัก 2-3 ลูกนะครับ ก็คือใช้แค่นิดเดียว นะผมเนื้อมันนิดเดียวก็เทียบเท่าเนื้อมันเนี่ยเทียบเท่ากับเสาวรสไทยเยอะ นะครับผมเป็นตัวหนึ่งที่น่าติดตาม นะครับผมสำหรับเสาวรสพันธุ์นี้นะ เดี๋ยวรอให้มันออกดกๆดีๆก่อน เดี๋ยวผมจะเอายอดไปเสียบนะฮะไปเสียบกับต้นตอที่ผมได้เพาะไว้ นะครับผมเสาวรสพันธุ์ไทยต้นตอก็เป็นผมใช้ต้นตอพันธุ์ไทยนะ ครับผมก็เขาจะมีรากแก้วเพาะเมล็ดนะครับเขาจะมีรากแก้วมีอะไร นะครับผม มันก็จะทนทานทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดีนะครับผมแต่ส่วนยอดก็จะใช้พันธุ์นี้นะฮะ นี่อีกหนึ่งลูก ลูกเล็กๆเนี่ย เห็นไหมเพิ่งติดนะฮะ ก็เริ่มติดดีอยู่นิดนึง นะครับผม โอเคครับผมนานาเกษตรวันนี้ก็ มาแนะนำเสาวรส บราซิลนะฮะเสาวรสบราซิล ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมเสียบยอดเสียบอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะ ติดตามชมกันหรือไม่ก็ติดผลดกๆเดี๋ยวผมจะมาถ่ายชมกันนะครับผมวันนี้ครับเกษตรนานาก็ขอลาไปก่อนนะอย่าลืมกด subscribe นะครับ subscribe แล้วก็ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเพิ่งทำช่องใหม่อ่ะมันยังไงก็ยังไงมาดูไอ้ดอกเขาเลย นี่ฮะดอกเขาจะเป็นลักษณะนี้ นะผมชัดหรือเปล่า ดอกเขาจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เห็นไหม นี่ฮะดอกเขา นะครับผม ก็สวยงามนะฮะก็เหมือนเสาวรสทั่วๆไป นะครับผมดอกบานเยอะเลยแต่ไม่ค่อยติดช่วงนี้ ครับผมชุดที่3น่าจะติดเยอะครับ เพราะว่าต้นมีอายุที่เยอะแล้วเขาก็จะติดดีนะ อ่ะดูลักษณะต้นเขา ดีกว่าลักษณะใบเขาโอเคครับผมวันนี้นานาเกษตรก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเพิ่งทำช่องใหม่นะครับ สวัสดีครับ